สวัสดีค่ะ ฟอร์ดแต่ง by แอ๋นค่ะแอนแน่ค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดู Next Gen Everest รุ่นสปอร์ตค่ะละคันนี้สีส้มนะคะ เพิ่ม 12,000 บาทค่ะ มาเริ่มจากกระจังหน้าเลยกระจังหน้านะคะ ใส่เป็นกระจังหน้า Victor นั่นเองนะคะ มีช่องทั้งหมดนะคะ 7 จุดเลยนะคะ แล้วก็built-in พร้อมไฟนะคะเขาเรียกว่าไฟ daylight นะคะ เพิ่มเติมเข้ามาด้วย แล้วก็มีกล้องนะคะ 360 องศา และกันชนด้านหน้าค่ะ เป็นกันชนหน้าของ Victor นั่นเองนะคะ สีดำเงานะคะ ทั้งชุดนะคะ หล่อมากๆเลยทีเดียวนะคะ เข้ากับกระจังหน้ามากๆเลยนะคะ แล้วก็ซุ้มล้อนะคะไซส์อยู่ที่ 3 นิ้วค่ะสวยมากๆเลยนะคะ เป็นสีดำเงาเหมือนกันส่วนซีรีส์ยางค่ะ 275/55 นะคะ R20 เลยนะคะ เป็นยางโตโยนะคะ ซึ่งเข้ากับตัวรถและก็ซุ้มล้อมากๆเลยทีเดียวค่ะ เนี่ยนะคะ บันไดข้างเดิมจากโรงงานนะคะ ครอบโม่ลงมือนะคะ ติดฟิล์มกันสาดราวหลังคานะคะทำสีดำด้วยนะคะก็สวยนะคะ เข้ากับตัวรถมากๆเลยทีเดียว ไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ เต็ม full option ของไฟท้ายเลยนะคะ ครอบเพิ่มเติมเข้าไปและกันชนท้ายนะคะ เป็นของ Victor นั่นเองค่ะ ใส่เป็นท่อนะคะ Infinity นั่นเองนะคะ เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะ ก็หล่อมากๆครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากแต่งแบบนี้บอกได้เลยว่าแต่งได้ทุกรุ่นของ Everest นั่นเองนะคะ สนใจนะคะ อยากได้แบบนี้ติดต่อแอนเลยนะคะ 098-9825166 ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านไฟแนนซ์ผ่าน แอนเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ